โดนครับผมโดนละโดนละเออแคทแคทโอ้ยสิวด้วย
ไม่ไม่สิวอ่ะ
ไม่ติดติดหน่อย
สิวสิวเส้น
ยกได้ยกได้ยกได้
ยกได้โอเค睇住啊！
โอเคไม่มีอันนี้ไม่เป็นไรไม่มีสีดำใส่โตอยู่ไม่มีสีดำไม่เป็นไร
呢個冇黑色啦，
ใส่โต
一陣嚟啦，係啊。
ไม่ใหญ่
ไม่เป็นไร
เอาไว้
ตกลงว่านี่
เอาว่ามี
นี่
ไอ้ใหญ่ยักษ์ถ้ามีหนึ่งตัวก็ต้องมีสองตัวแค่แค่แค่
係咪啊？
เออให้ละ
มีประโยชน์มีประโยชน์
มีประโยชน์มีประโยชน์
มีประโยชน์
โอ้โหนี่แต่น้ำมันน้ำขึ้นได้น้ำแรงอยู่ว่ะ
釣到添，
ไม่ใช่
我以為佢釣到添。
ฮะ
ลำแรงเหรอ
เออน้ำข้างล่างอะแรง
แรงเหรอ
แรงแรงไปแล้ว
哇！都係一個經驗，都都開心啊嘛！嗱，凡事都總有第一次嘅，你知唔知啊？
嚟啦嚟啦嚟啦！
我分唔到佢咧，係啲浪勁得滯咧。
啊？
定我分唔到佢咧，係啲浪勁得滯咧，定定定定還是佢食我啊？係
哦，
เฮ้ยโดนไม่เอ้ยเอาอันนี้หน่อยนี่
ตัวนี้ตัวนี้
咦有喎，
นี่นี่เอานี่ปองเหรอปองเหรอ
係。
幫你點樣幫啊？
ปองเหรอไอ้เหรอ
呢個
เออเอาเอาออกเอาออก
嗱，
เออเอาออกเอาออก
เอาออกแล้ว
เอาออกให้หมดเลย
เอาออกกูตายเลยอ๋ออ๋ออย่างเงี้ย
哦，
ไม่ใช่
哇，
好難聽
ไม่อะไม่ได้ เอาออกที่ไหน
你要改啊？
เอาออกที่ไหน
นี่ก็เอาออก
我得啦，我先。
เอาเนี่ยออก
อ๋อเอานี่ออก
เฮียติดจะก่อด้วย
เอานี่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 ไม่แน่แน่เลย
โอเค
อ่ะ 真係有喎！
得唔得啊？
ได้ตาตาตา
得啦！
得企你冇先，
哇！
โอ้
哎，毒了！
หมอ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 ยาวอยู่
你有冇嘢先？我俾呢個嘢你裝好冇？
冇啊！
โอเคตะละตะละ
佢就係冇，好啊好啊好啊，唔該靚仔，冇啊就係，
你有冇嘢？我俾呢個嘢裝好冇啊？
โอเค
好啊好啊，唔該。
อ่า
我倒咗水好冇啊？
โอ้โห
喂，
啊？
冇แล้ว
ยังยังยังไม่หลุด
ยัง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 ไม่หลุด
冇聲睇見。
我咪掹條魚絲啊！
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด 使唔使幫佢啊？
我倒咗水，
啊，我揸呢個得唔得啊？
อ่ะ
啊！
我揸呢個。
ไม่ต้องต้องอ่ะเออ
我倒咗水啊，唔係你。
好，唔該靚仔。
哎呀！
誒，你係最好嘅，
โอเค ตะลา
哇，好勁啊！快啲快嚟影相啦喂！
誒，坐喺度先，唔係噴到衝嚟。
喂，影相啊！
เดี๋ยวไปยังเฟอ
哦，噴到周圍都係喎，佢話
佢發到周圍都係，快啲坐落去啊喂！
唔係，快啲掉落去啊！
เออ
唔得啦，費事去噴啊！
你真係攞真係攞得啦。
唔怪得佢，唔怪得佢俾個兜你啦，發到周圍
低咗。
อะไรยังเฟิงไหม
都係嘅你。
哦，
ฟังเลยยังเฟิงอ่ะ
啊，影相唔得啊！
一陣先啦，
一
อ๋อ
噴到周圍你睇下，
周圍都係喎。佢話唔得，佢幫你養住，佢幫你養住。哇，好勁啊哥！
哇！屌！
อ๋อ
哇！勁我波！
偷完咗先啦嘛，
ปล่อยก่อนนะ
等等
我睇咗電話啊！
哦，唔緊要啊，換噶啦，
โอ้ เฮ้ยเหยาเหล็กว่ะ
有力嚟啊，
เหยาเหล็กเหยาเหล็ก
有力嚟啊！
แล้วมาแล้วมาแล้ว
กู發發攰啊！
อ่ะไอ้จันอะไรเป็นเหรอ
揭開嗰個
โอ้ ทำไหม
ใหญ่ปะ
โอ้ใหญ่อยู่
ต้อง勾住佢啊！
เอออึบเลยอึบแรงแรง แรงแรงเออเออปล่อยน้ำดำแล้ว
改咗。
โอ้โห
喂，影相！喂，唔好喐，阿哥唔好喐。
噴嘢喎。
ไม่เคยไปสีสีดำหมดแล้ว
哦，
เอาออกแล้วนะสีดำหมดแล้วไม่เป็นไร
我費費事咁費
係啊，冇
ไม่เป็นไรแล้วมินิ
咩啊？
哦，係係咪衰咧？
你係咪衰啊？
都話你㗎啦，衰嘢。
มาจนได้
唔係唔係唔係，ไม่เป็นไรเอานี่วางไว้ก่อน
呢度呢度有啊。
我哋呢啲 OK 噶，你你唔 OK 咋？
得我嚟啊！
Thank you.
我俾佢哋。
你啦，幫佢搞嗰啲。
哦係喎，嗱你自己抹。
得啦得啦得啦。
ทำหมดเลย
抵死啊！你抵死啊！
唔係嗰條唔怕，嗰條唔怕，你顧緊個人先，
人啊冇問題噶啦，中硬噶啦人就。
你顧緊。
你睇住啊！你行開啲啊！
โอ้ใหญ่อยู่
人 OK 啊冇問題，你唔使擔心我哋，我哋呢啲預咗嘅。
笑我嘅，中啊！抵死啊！
อะอะแคปเอากระเป๋าสีส้มไปหน่อย
เอาอะไรนะ
กระเป๋าสีส้มมาอยู่ในกระเป๋าสีดำอ่ะ มันมันมีมันมีแบตอยู่ ไม่หมดจริงเหรอ แบตหมด อุ้ยโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วใหญ่มากอันนี้บอสบอส บอสครับบอสมาฮะ บอสครับบอสโหตายอ่ะ
ได้มาดิ
แต่ใจใจเย็นเพราะว่ามันใหญ่
มันใหญ่ก็ไม่เป็นไรใหญ่
ไม่ใหญ่มันต้องเร็วๆไม่ได้ บอสครับบอสครับ บอสบอสบอสใจเย็นใจเย็น
係啊，嗰電話拎翻嚟，咪就下次咁樣睇咗。
咩個電話攞咗啦？
ลงปุ๊บยังไม่ทันอะไรเลยอะกินเลย
攞唔知啊，
係你攞咗。
喺嗰度啊，
โอ้ใหญ่มาก
嚟我就OK 啦，
ใหญ่กว่าสองเหรียญก่อนนี่เหรอ
ช้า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 
มันหมานอะมันหมาน
ดูดูเขาอยู่ใหญ่ขนาดไหนดูดิ
เออ บอกว่าใหญ่ก็ใหญ่ละ
มา
บอส ตายอะ อือหือ
ใหญ่อ่ะ
ใหญ่อะกูตายอะ
ใหญ่ ใหญ่เปล่าใหญ่
ใหญ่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 เออเออเดี๋ยวเล็กอะ
ช้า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 
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้
เดี๋ยวกันนะ
ไม่ถึง
โอเคเอาโอเคแต่ละใจใจเย็นนะเว้ยเดินไปสีดำ <laughs> อาจารย์เอานี่ก่อน สะอาดไปกัน โอ้ยโหตายเลยอะว้าย เออมึงป้องเลยเละเละ
นี่ไม่เอาเอาใหม่ดีกว่า
เออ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 แปดแปดแปด
เอา 話
อืม โอเคโอ้โห
เขาปล่อยอยู่
เอา
เขาปล่อยอยู่อะ
<laughs> ลูดดิลูดกลับ
ไม่ได้แล้วได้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 
ลูดกลับอ่ะ
เดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย
你緊張唔得啊，我你勾
เออ
係啦，
โอ้ย唔該靚仔。
โอ้โหตาย
你你你唔好喐唔好喐，我我緊張啊，係啦，
โอเค
哦，
你緊張咬味咩樣？
係喎，哇呢個好勁啊！唔該靚仔，
อืม โอ้ยังเซ็งไงต้องยังเซ็ง
影相呢個要影相，我呢個。
我先俾我車翻
โอ้โห
車翻前啲嗰個位先。
กิโลวะเนี่ย
啊，
โอ้ใหญ่มากเลย
咁啊，唔係喎，我要勾翻，我要整翻我我嘢上嚟先喎。
ใหญ่มากเลย
โอ้ยใหญ่มากเลย
哎，我先，
啊，我想
我你車翻上嚟先。
我要掹翻嗰個嘢上嚟喎。